ตอนนี้ก็เป็นขาลงแล้วฮะท่านผู้ชมครับ
ลงแล้ว
ฮะเชียงใหม่น้องมอง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับคุณคุณคุณแขกฮะม่อนอะไรสักอย่างนะฮะ
เนี่ยเหรอ
ครับครับที่เรา
ม่อนแจ่มไงฮะ
ม่อนม่อนแจ่มนะฮะโอเคม่อนแจ่ม
อ่าม่อนแจ่มม่อนแจ่ม
ม่อนแจ่ม โอ้เนี่ย โครงการหลวงข้างบนนะ
ครับนู่นไม่มีนะครับ
อ๋อนู่นใช่ อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ไม่ไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันนี้ก็แบบเป็นที่อยู่ของของมงอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับมงอย่างเดียวเลยไม่มีอ่าชนเผ่ามาอื่นเลยมาเลยไม่มีเลย
มงแล้วก็
เนี่ยแต่ก่อนลูกรังหมดนะครับแถวนี้ลูกรังหมด
ฮะ แล้วตอนเป็นลูกลังนี่รถรถตู้มามาไหวไหมฮะ
โอ้สบายมาก
โอเคคุณตา
เนี่ยถ้าเราถ้าเราแยกขวานี่ก็ไปได้
ผม ฮะ
ไปแม่ริมเหมือนกัน แต่จะเขาจะยาวมาก
ม่อน
ไปซ้ายนี่เขาจะน้อยหน่อย
ม่อนแจ่ม
คนนั่งจะสบายหน่อย
แจ่ม โอ้ย
น่ะที่เราไป
โอ้ยสวยสวยครับสวยครับท่านผู้ชมเออครับครับ
เออเดี๋ยวยังมีข้างหน้าข้างหน้า พอถ่ายรูปได้อยู่
ครับครับ
อันนี้ลงทุนเท่าไหร่
สรุปก็คือที่คุณคุณคุณแขกบอกว่าโครงการหลวงก็เลิกเลิกไปหมดแล้วใช่ไหมฮะหรือว่าก็มียังบางส่วนส่วนทำอยู่นะ
อันนี้ขึ้นไปอย่างเดียวข้างบน
โอ้ต้องชันมาก
ไปถึงนู่นเลยนะฮะ ถึงที่พักเลยนะใครจะพักกันตรงไหนก็ดูใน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 ที่เราจองมา
อ่า อืม ครับ ของนี้หน้าหนาวนี่แบบคนมหาศาลเลยไหมฮะกรุงเทพเนี่ยอุ้ย
<laughs>
อู้สวยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห
ไปทางนู้นน่ะยิ่งเยอะใหญ่
อ่า
ถนนก็แคบลงนะ
อ่า
ไอ้ที่เรามาเนี่ยกว้างนะ
อ๋อ
พอขวาไปหน่อยนะเริ่มแคบละ ต้องรองงบประมาณหน้า
นี่ก็กิจการส่วนตัวของชาวมงล้วนๆนะฮะ
มงล้วนๆครับไม่มีชนชนเผ่าอื่น
ฮะ
สวยไหม ท้องฟ้ากับทะเลกับภูเขานะ นางแบบก็สวยนะ นางแบบนางแบบวัยรุ่นนะวัยรุ่นวัยรุ่น
<laughs> ว้าวสวย
junior senior
น้ำพวกนี้นะฮะบางรีสอร์ทนะ
ครับ
ไปเจอนักท่องเที่ยวแบบว่ายังไงอ่ะ แกล้งเปิดน้ำทิ้งอ่ะน้ำไม่พอใช้เลยนะครับ
โอ้แบบ ทั้ง
ครับ
ไม่พอใช้ทั้งทั้งทั้ง
ไม่เฉพาะของใครของมันนะ
อ๋อ
เขามีแท้งใครแท้งมัน
แล้วน้ำก็ยังไงครับประปาภูเขาหรือว่าหรือว่าต้องไปซื้อ
ปลาปลาภูเขาครับ
ครับอ่า ประปา
เมื่อกี้ผมว่าก่อนขึ้นไปกินข้าวก็ล้างรถก่อน
ครับ
เพราะมันมีสายน้ำอยู่
โอ้
สูงวัยมาไม่ค่อยดีอะครับ อันตราย
อืม
ต้องคอยคุมไม่งั้นเดี๋ยวลื่นไปแล้วยุ่ง
ว่า
เนี่ยสวยเลย นะพยายามเดินหามุมที่มันถ่ายแล้วมันแบบสวยอ่ะ เลยเจอมุมนี้เลยสวยมากเลยอ่ะ คือเป็นธรรมชาติมีใบไม้ด้วยเราไม่ต้องเอาใบไม้มันออก
อ๋อนี่เขานี่เขาปลูกอะไรฮะคุณคุณ
เออนั่น
ไหนฮะ
คุณคุณแขกนะฮะ
เนี่ยแล้วสวยอ่ะ
กะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำปลีป่ะฮะ
นี่เขาปลูกทุก
คือ ทุกคนก็ไม่ได้ขายใหญ่ไง
ทุก ทุกตามตามฤดูกาลอ่ะ
ฮะ
กะหล่ำกะหล่ำปี ที่มันน้อยปลูกน้อยอย่างนี้ต้องปลูกอย่างอื่นดีกว่า
ครับครับ
ถ้าที่เยอะแล้วปลูกได้เยอะกะหล่ำปีกะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำดอกเงี้ย
ฮะ
ครับบรอกโคลี่ก็น้อยมากนะ มันอยู่ที่ตลาด
อ๋อ
ตลาดต้องการอะไรมาก
เอาตลาดไปที่ตั้งใช่ไหมฮะ
ส่วนมากครับอ่าส่วนมากจะเป็นกะหล่ำปีกะหล่ำดอกก็มี
กะหล่ำปีก็
กะหล่ำม่วงก็มี
So what they grow is cabbage, uh, broccoli, and uh,
บางคนบางคนก็ปลูกดอกไม้
nearby the the winter time they grow flowers,
<laughs> แล้วแต่
ครับ
all kind of winter flowers. You even can find อะไรนะอะไรนะไอ้ดอกอะไรอะ tulips นะมี tulips นะ ก็มีเอ่อ statice ก็มีดอกอะไรวะ
เนี่ยเดี๋ยวก็ถึงตรงไอ้
สารพัดเลย
ออนเซ็นละ
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องมาพักที่นี่แอดที่ม่อนอะไรนะ
ที่ถ้ามาพักแบบสบายๆนะฮะ
แล้วมาอยู่อะไรนะ
ไปนะที่ออนเซ็นน่ะดี
มาออนเซ็น
ครับ
สำหรับสวแล้ว
ได้สองต่อเข้าฮอตเลย
โอ้
ซ้ายมือก็ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอล ไล่องุ่นองุ่น
ค่ะ
ไร่องุ่น
ค่ะ
ไร่เนี้ยอะไรนะตรงซ้ายมือเนี่ยเขาจะลงองุ่นเยอะ เอเดนเอเดนเนี่ยสวนเอเดนตรงเนี้ย
อ๋อเอเดนใช่ไหมคะที่ว่าเป็นสวนองุ่นนะ
ครับ เนี่ยแต่ก่อนเป็นเป็นสนามฟุตบอล
On the left hand side is used to be uh, a grapes uh, yard. But uh, nowadays still grapes for wine winery, the central winery, winery producer. They had a เขาใหญ่ in หัวหิน also in เชียงใหม่ It's all royal project. Royal project grown only vegetable and distribute and make a whiskey or make wine and make produced by uh, by the private company.
Buying the product to make wine, to make vinegar, whatever, from, from grapes, from jams, from uh, when you have strawberry, you make strawberry,
วิวดีมากเลย ธรรมชาติครับท่านผู้ชม
sell strawberry uh, jams, marmalade, and all the marmalade.
มันแปลว่าอะไรฮะแม่มาเลดมาฮะ
Marmalade ก็พวกนี่ไงไอ้ที่ทาตอนเช้าอะ marmalade อะเป็นพวกเป็นพวกแยมแต่มาทำด้วยผลไม้อื่นนะเรียก marmalade
อ๋อมามา
ก็เป็นมีสตรอเบอรี่ มีทำด้วยส้มก็มี marmalade
อ๋อ
ทำด้วยบลูเบอรี่ราสเบอรี่ก็เป็น marmalade
ฮะ ออนเซ็นครับท่านผู้ชมครับ ออนเซ็น
แต่ก่อนไม่มีนะฮะ
They make
เป็นเป็นที่
they make Japanese style
หน้าผาลงไปอ่ะ
นะคะ
อ๋อครับ
แล้วเขาได้จังหวะมาทำอย่างนี้เลยเขาไม่ต้องลงทุนขุดที่ขุดเทอเนี่ยคราวหน้าผมมาเจอตรงเนี้ยเขาเอารถกระบะมาขายสตรอเบอรี่ขายถังในขนาดนี้ฮะ
ฮะ
ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ถูกมากเลย
แล้วแล้วไม่เปรี้ยวด้วยออกหวานหวาน
อ๋อถูกมากเลยนะ
ผมบอกให้นักท่องเที่ยวซื้อเลยครับคุณพี่ไม้ไม้เสียสูตรเก็บจากสวน
โอ้ถูกมากเลย
ลูกสาวผมไม่บอกโอ้โหพ่อน่าจะเอามาสักห้าถัง
อ่า
So in this mountain, they have everything.
โอ้โห
You have small grocery store, you have Muay Thai, boxing, you have onsen, you have hotel, you have restaurant. Everything you need for for retirement people. So that's that's the reason why Thailand not is the only tourist attraction for the youngster, for the backpack or for normal tourists. But right now it was a tourist attraction for the retirement people, mainly from
ผมลงยัง
เมื่อกี้
Japan, Korea.
หลานๆเล่นอะไรกันบ้างครับเนี่ย
อ๋อพวกเราเขาเขาเขาเล่นไอ้ซิปที่ที่ที่ตรงสวนสวนสนุกใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าไอ้เขาเล่น zipline ต่อครับ
zipline
ฮะใช่ฮะผมมันผมผมเล่นแค่ไอ้รถ รถรางอะฮะไอ้รถ roller coaster อย่างเดียว
เห็นว่าเล่นสองรอบเลยเหรอ
สองรอบครับ
อ่า
ฮะ พอดี zipline เอาไว้คราวหน้าวันนี้แบบเหมือนยัง
zipline มันสั้นนะ
ยาวค่ะยาวมีสองช่วงค่ะ
เหรอ
น้องๆที่เขาเป็นคนเทรนเนอร์เขาเก่งมากเลยนะคุณแขก้
โอ
พวกนี้เขาประสบการณ์สูงมากนะ
เขาทำทุกวัน
เขาเก่งมากเลยเหมือนเหมือนเขาเล่นยิมนาสติกอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เขาทำทุกวันทุกวันแล้วก็
เขาตีลังกาด้วยใช่ไหม
นอนตีลังกาแข็งแรงมากเลย แต่เขาแบบวัยวัยเขาอ่ะสามสิบสามสิบยี่สิบสามสิบ
เล่นกี่คนครับสามคนหรือสี่คนน่ะ
สี่
หลายคนอยู่ค่ะ
สี่คนฮะแม่มาถึงมาถึงกวนกวนเราแม่สี่คน
แฟน อ๋อคนเราสี่
ตัวเล็กเล่นด้วยตัวเล็กเล่นด้วย
ตัวเล็กเล่นด้วยค่ะ คือมีคนดูแลเทรนเนอร์เขาดูอยู่สามคนหรือไงนะ
ผมเคยมีเห็นเด็กเด็กจีนนะ
ค่ะ
โอ้โหตัวเล็ก กล้าเล่นมากเลยโห
ตัวเล็กนี่กลับไปคงไปคุยฟุ้งเลยเพราะว่ามันทำอะไรตั้งหลายอย่างที่เพื่อนๆไม่เคยทำ
อืม
ที่นู้นเขาต้องอายุสิบขวบ หรือกี่ขวบนะ สูงเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ได้เล่น เล่นพวกนี้ใช่ไหมเออทีนี่มานี่มันมาเล่นซะก่อนเออมันมาเล่นซะก่อนใช่ไหมมันโตให้มันโตให้มันให้มันมี experience ก่อนที่แบบใครเพื่อนมันจะได้เก่งๆมันเล่นอะไรบ้างนะ zipline เล่น slider แล้วเล่นอะไรนะแอน
โอ้ ตรงหน้าผา
เฮ้ยเมื่อวานนี่เล่นอะไร เออน้ำตกอ่ะซึ่งน้ำตกปิงมันเยอะ
ไอ้เฉย
ไอ้โกคาร์ทอีกไอ้โกคาร์ทอีกโกคาร์ทไทยแลนด์ โกคาร์ทอีกไปไปฝอยกับเพื่อนได้สบายเลย ว่าตัวเองมีอยู่แล้วรถคันนี้ที่บ้านแต่ว่าไม่มันนะก็มาเล่นเมืองไทย
พรุ่งนี้ไปกับแดงอ่ะลองผมจะบอกแดงให้พาไปตรงนั้นอ่ะอะไรอ่ะ
ไปไหนคะ
ตรง สายบ่อสร้างอ่ะ
อ๋อ
โอ้ตรงนั้นรถแรงนะรถแรง
ก็คงไม่เอาแล้วมั้งคะรถ
บอกยาง Adventure Park
ที่เรามาไง
ฮะฮะ มันมันชื่ออะไรนะบอกยาง
โป่งยาง
ปองยางฮะฮะ
อ่า
โป่งแยงเอ็น
ตรงนี้เขาเรียกบ้านโป่งยางไงฮะ
บ้านโป่งแยง
อ๋อ
เขาใช้ชื่อเนี้ย ขึ้นไปอีกหน่อยมีอีกที่นะแต่ มันไม่ใช่มีพวกนี้มันเป็นแบบ
ปองยาง
เป็นแบบอ่า โอ้โหน่ากลัว สายยาว เนี่ยตรงเนี้ยมีอยู่มาทำร้านกาแฟ อยู่ตรงหน้าผาโอ้โหผมเห็นนะ
มันก็จะจอดยากนะคะหน้าผา
โอ้โหรถจอดยากครับ
หน้าผาเนี่ยน่าอันตราย จะจอดไม่ได้เลย จริงมันก็ไม่ได้แหละแต่นี้คนเรามันอยากทำเนี่ย คนกินก็อยากจะมาถ่ายรูปน่าอันตราย
ว้า
น่ากลัว
มาเจอพวกรถติดนะครับ โอ้คาร์ดเบรกเหม็นหึงไม่รู้ของใครของของใคร
อืม
ผมเป็นเหมือนกันเหรอคะที่นี่
โอ้รถกรุงเทพฮะรถต่างจังหวัดนะ
คือติดกันกันกันบนนี้เลยใช่ไหมฮะ ติด
เอาติดแถวนี้เพราะว่าติดแค่ละขึ้นไปข้างบนตะกี้นี่นะโอ้โหแย่เลย
แล้วจะทำไงเพราะว่าถ้ามันเป็นที่ชันๆแล้วเออแล้วมันติดเนี่ยมันจะไม่มีแรงส่งนะฮะเพราะมันติดกันอยู่
มันต้องเบรกมืออย่างเดียว
ฮะ
อย่าไปจี้ถ้าเราไม่จี้นะ
ฮะ
ห่างๆหน่อยนะ พวกเขาห้าวมาขึ้นมาก็มี
ฮะ อืมเขียวเขียวขจีท่านผู้ชม อืม
นี่ขายอะไรมะม่วงวะเนี่ย นี่ขายสตรอเบอรี่อ่าแห้ง
อืม
อบแห้ง ซื้อไปกินเล่นอมเล่นก็ดีอย่างกระปุกหนึ่งประมาณ บางคนก็ขายสามสิบบางคนก็ขายสี่สิบบางคนก็ขายห้าสิบ แต่ละแต่ละกระปุกมันไม่เท่ากัน มีใครโดนพวกผึ้งต่อยบ้างครับ
ยังเลยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้โดนมดกัดนิดหน่อยฮะตอนลงไปถ่ายรูปแล้วเออแล้วมันขึ้นมาด้วยเลยเมื่อกี้ตีตีตายไปแล้ว ตรงคอ
ป่าที่ผึ้งเยอะนะคะ
เอ่อก็ไม่แน่ครับแล้วแต่ เมื่อกี้ผมโดนมาจับที่นิ้วเนี่ยแต่ดีนะมันยังไม่ต่อย
อืม
มันยังไม่ปล่อยเข็มอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ามันปล่อยเข็มเอาโทษทีเลย จับเข็มได้ก็ดึงเข็มออกเลย ถ้าไม่รีบดึงออกโอ้เดี๋ยวบวมฉาก
บ้านสวนจริงป่ะ
เนี่ยขวามือตรงนู้นข้างในนะเข้าไปสุดเลยนะ
ครับ
ก่อนเป็นรีสอร์ทใหญ่มาก
ครับ
ผมเยอะ ลูกทัวร์ผมเยอะเลยพวก นะผมบอกว่าอย่าไปเปิดแล้วครับเฮีย
อ๋อ
อย่าไปเปิดแล้วครับหาเรื่อง รีสอร์ทนะครับ
เพราะมันเยอะอยู่แล้ว
มันเยอะครับ มันมันได้แค่แค่ไม่เกินสามเดือนอ่ะ สิบสิบสองเดือนอ่ะปีนึงอ่ะไม่เกินสามเดือน
ช่วง ฮะ แล้วช่วงอื่นทำไงอะฮะ
อ่า บำรุงรักษาไปคนเดียว
ฮะ
<laughs> ค่าบำรุงดูแลมันเยอะครับ
คือพูดง่ายๆก็คือ มีเวลาหากินเต็มๆนะแค่สามเดือนแล้วก็
สามเดือนนะ
แล้วเดือนที่เหลือก็ต้องเอาไอ้เงินที่ ได้ตอนสามเดือนอะ มามา
ดูแลรักษาไงจ้างคนมาทำความสะอาด
เอาเอามาใช้นะฮะใช้
ครับต้องทำอย่างอื่นด้วยอ่ะ
หาอื่นด้วย ข้าวราดแกง หมูกระทะบุฟเฟ่
ตรงแยกที่เราเลี้ยวเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรคะคุณแขก
อะไรนะ
แยกที่เราเลี้ยวเข้าไปอ่ะ
เนี่ยเหรอฮะ
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นจริงๆชื่อของเขาเนี่ย
ค่ะ
บางคนก็เรียกว่า โครงการหลวงแมวหนองหอย
อ๋อโครงการหลวง
จากปากทางนี่เข้าไปเนี่ย
แล้ว ค่ะ
บางคนบอกว่าหกกิโลไม่ใช่ฮะผมว่าแปดกิโล
โครงการหลวง
ครับ
แมวหนองหอย
หนองหอยป่ะคะ
เขาจะใช้ว่าหนองหอยเฉยๆไม่มีแมว
นะหนองหอย
ครับ
ก็จำ ก็จ
เนี่ยแต่ก่อนโล่งๆไม่มีอะไรเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวนี้เยอะเลย เนี่ยซ้ายมือนี่บ้านบ้านขายนะ
ำอ่า
เนี่ย
เก็บเองได้สตรอเบอรี่
โครงการ
เป็นหลังๆเนี่ยนะคะ
อร่อยอืม เอ่อ คุณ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 แขกครับ เดี๋ยวถ้าเจอร้านสตรอเบอรี่แบบเมื่อกี้ฮะมันจะมีสตรอเบอรี่เข้มข้นด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้ยผมว่ากลับไปร้านตะกี้ดีกว่า
เหรอฮะ
ข้างหน้าจะไปหวังมันเลย
เอาเอากลับไปก็ได้เออเออเออ
เดี๋ยว
มีแล้วมั้งลูก
นะ
ไม่ใช่หน้ามัน
เอาเมื่อกี้ก็เห็นมาวางขายอยู่ก็ไม่ได้กินตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่หน้ามันเนี่ยข้างหน้านี่คงไป
อ๋อไปซื้อเป็นนี่แม่เป็นไอ้แบบเหมือนกับ
ไม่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 เดี๋ยวกลับรถตัวนี้
เหมือนเฮลบูบอยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทานนานแล้ว อ๋อ ดีใจ
อย่าไปหวังข้างหน้าครับ
ครับครับ
ช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าที่ ลิ้นจี่มันหมดหมดไปแล้วครับ
อันนี้กลับมาทานนะครับ
ข้างล่างไปนะมันจะไม่มีแล้วครับ มันไม่น่าใช่หน้าเทศกาลของ
ครับ อ่านี่นะร้านนี้แหละครับที่ผมจะซื้อครับท่านผู้ชม
Anybody need strawberry?
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
โอ้ว้าว
Strawberry.
Yeah, fresh.
Fresh strawberry.
มีดอะ